มึงอะต้องเลิกใช้ภาษากูก่อนเขากำลังพูดถึงปราสาทตาควายเนี่ยนะฮะอันนี้ภาษาเขาพูดนะเสียงยังไม่ชัดเลยตาควายเนี่ยนะฮะใช้ภาษามึงก่อนอย่าเพิ่งมาเอาภาษากูมาพูด
ប្រាសាទតាក្របី
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยเนาะ อ้าย จริงๆแล้วอ่ะ กูไม่อยากจะพูดภาษาของมึงหรอก แต่กูไม่รู้ว่าจะใช้ภาษาอะไรที่พูดกับมึงแล้วมันรู้เรื่องไง มึงมันโง่ไง
ล่าสุดหนุ่มเขมรโกรธคนไทยจัดครับท่านผู้ชมนะหลังจากนักข่าวไทยนะครับ ออกมาบอกว่าอย่ามาพูดภาษาไทยอย่ามาพูดภาษาของคนไทยไปพูดภาษาเขมรโน่นนะครับนะภาษามันแตกต่างกันอย่ามาพูดนะครับขนาดเรียกชื่อปราสาทยังไม่ชัดเจนเลยนะครับหนุ่มเขมรถึงกับด่าประเทศไทยด่าคนไทยครับท่านผู้ชมนะที่คนไทยบอกว่าไม่ให้พูดภาษานะครับหนุ่มเขมรออกมาโต้กลับนะครับบอกว่า ถ้าพูดภาษาเขมรกลัวคนไทยไม่เข้าใจพูดภาษาอังกฤษกลัวคนไทยไม่รู้เรื่องนะครับนะกล้าพูดได้ยังไงนะครับคนไทยระดับไหนนะครับคนเขมรกับคนไทยมันอยู่คนละระดับนะครับนะการศึกษามันก็อยู่คนละระดับอยู่แล้วนะครับนะไม่ว่าทางด้านเศรษฐกิจไม่ว่าทางจะทางด้านการค้าขายการผลิตสินค้านะครับเขมรสู้ไทยไม่ได้อยู่แล้ว ยิ่งทางด้านการพูดภาษาอังกฤษนะครับคนไทยยิ่งเก่งเด็กไทยยิ่งเก่งนะครับนะ ทำไมคนไทยเขาจะไม่เข้าใจภาษาเขมรนะครับนะทำไมคนไทยเขาจะไม่เก่งภาษาอังกฤษอันดับหนึ่งคือภาษาเขมรเนี่ยคนไทยเขาไม่อยากพูดอยู่แล้วเขาไม่อยากรับรู้อยู่แล้วคนเขมรจะพูดอะไรก็แล้วแต่นะครับนะบากิต้าก็จะพามาดูหนุ่มเขมรโกรธจัดครับท่านผู้ชมหลังจากนายจ้างไล่ออกจากงานหนีพ้นประเทศไทยนะครับสุดท้ายกลับมาแว้งกัดคนไทยครับท่านผู้ชมนะโดนนายจ้างไล่ออกและหนุ่มคนนี้นะครับเขาไม่พอใจที่คนไทยไม่ให้พูดภาษาไทยนะครับนะสุดท้ายนะครับเขาก็ออกมาด่าประเทศไทยด่าคนไทยนะท่านผู้ชมมารับชมคลิปเต็มของหนุ่มเขมรคนนี้ครับ
มึงอะต้องเลิกใช้ภาษากูก่อนเขากำลังพูดถึงปราสาทตาควายเนี่ยนะฮะอันนี้ภาษาเขาพูดนะเสียงยังไม่ชัดเลยตาควายเนี่ยนะฮะใช้ภาษามึงก่อนอย่าเพิ่งมาเอาภาษากูมาพูด
ប្រាសាទតាក្របី
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยเนาะ ไอ้ จริงๆแล้วอ่ะกูไม่อยากจะพูดภาษาของมึงหรอก แต่กูไม่รู้ว่าจะใช้ภาษาอะไรที่พูดกับมึงแล้วมันรู้เรื่องไงมึงมันโง่ไง จะให้กูพูดภาษาอังกฤษกับมึงมึงก็ฟังไม่รู้เรื่องอีก นะให้กูพูดภาษาอะไรอ่ะพูดพูดกับมึงที่กูเป็นคนเขมรหรือว่ากัมพูชาที่มึงเรียกนี่เนาะ จะพูดจะพูดภาษากัมพูชาแล้วมึงรู้เรื่องไหมล่ะ จะพูดอังกฤษแล้วมึงรู้เรื่องไหม จริงๆเรากูไม่อยากจะพูดภาษาของมึงนะ แต่มึงมันโง่โง่โง่ขุดโง่เลยอะไม่รู้จะพูดภาษาอะไรจริงๆนั่นมันก็ทนฟังเอาแล้วละกันเนาะ ถึงแม้ว่า กูพูดภาษาไทยไม่ชัดสำเนียงไม่ได้ แต่ก็ พอจะฟังมึงรู้เรื่องแล้วรู้ความด้วยเนาะแต่มึงนี่มันโง่อะพูดภาษากัมพูชาไม่ได้สักคำอังกฤษได้ไหมล่ะฉันยังไม่รู้เลย เพราะอย่างนั้นเนาะ มึงก็ ไปเรียนรู้อีกทีว่ามันเป็นภาษาของใครใช้ภาษาอะไรที่ตั้งแต่เดิมเกิด มึงมันเสือกอยากได้ของคนอื่นจนจนเอาไปเปลี่ยนภาษาเรียกเลยเหรอ แล้วขอพูดอีกทีเนาะภาษาไทยกูไม่อยากจะพูดเลยแต่ แต่ยังไงอะ กูมึงมันโง่อะมันพูดคำอะไรอะมันควายมากเลยอะ เรียนรู้ภาษาของโลกบ้างไงไม่ใช่ภาษาของโลกที่เป็นภาษากลางอะมึงรู้ไหมภาษาอังกฤษอะไปเรียนรู้เลยเรามึงมาพูดกับครูที่เป็นภาษาอังกฤษ เราจะไม่ไม่ต้องจะพูดภาษาของมึงอีก อีกควาย
นะครับท่านผู้ชมนะ หนุ่มเขมรบอกว่ากลัวคนไทยนี่ไม่เข้าใจภาษาเขมรกลัวคนไทย ไม่เข้าใจภาษาอังกฤษก็เลยมาพูดไทยนะครับนะ อยากให้คนไทยเข้าใจคือพูดง่ายๆนะครับนะคนไทยเขาฉลาดนะระดับภาษาอังกฤษนี่นะครับ พื้นฐานเลยนะครับนะติดท็อปครับนะ คือคนเขมรไม่ได้ติดอันดับหรอกนะครับนะอยากจะบอกว่าหนุ่มเขมรคิดผิดแล้วนะครับนะอย่ามาอวดเก่งกับประเทศไทยอย่ามาห้าวครับล่าสุดโดนนายจ้างไล่ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมนะ เขาห้าวเขารักชาติคลั่งชาติอยู่ในประเทศไทยอยู่ในพื้นแผ่นดินไทยนะครับล่าสุดโดนนายจ้างตะเพิดออกจากประเทศแล้วครับท่านผู้ชมนะ ตอนนี้โกรธจัดนะครับที่โดนนายจ้างไล่ออกนะไม่รู้จะทำงานอะไรนะครับ ล่าสุดน่าจะโดนแบล็คลิสต์หลายปีนะท่านผู้ชมอืม ไล่ หนีออกจากประเทศไทยแล้วครับนะเขาก็กลับมาด่าไทยนะท่านผู้ชมหลังจากที่เขากลับไปถึงบ้านแล้วนะครับอืม ก็เพราะว่าเขาห้าวเขาปากดีนะครับเขามาอยู่นี่นะ นี่แหละครับทุกคนนะ อย่าเล่นกับระบบนะครับนะอย่าเล่นกับ คนไทยนะนะครับมาอยู่พื้นแผ่นดินไทยมาอาศัยทำมาหากินในประเทศไทยนะครับนะแต่ มาสร้างความเดือดร้อนนะครับมารักชาติรักกัมพูชานะครับนะ คือการกระทำของหนุ่มเขมรลืมกำพืชตัวเองนะครับนะล่าสุดนะครับนายจ้างไม่ทนครับนายจ้างไล่ออกเป็นที่เรียบร้อยครับนะ คาดว่านะครับน่าจะแค้นจัดนะท่านผู้ชมเออก็เลยออกมา ต่อว่านักข่าวไทยที่ไม่ให้พูดภาษาไทยนะครับพูดภาษาไทยไม่ชัดเจนนะครับคนไทยบอกว่าอย่ามาพูดภาษาเขา อ่าอ่า กลับไปบ้านก็โดนฮุนเซนนะครับจับไปเกณฑ์ทหารนะครับ นะ โดนยึดที่โดนยึดบ้านนะครับนะ ล่าสุดไปไม่รอดครับท่านผู้ชมนะมาอ้อนวอนไทยมาขอร้องไทยนะครับอยากกลับมาทำงานไทยแต่เจ้านายไม่เอาแล้วครับนะคนไทยไม่เอาแล้วนะคนแบบนี้นะครับลืมกำพืชตัวเองนะครับนะมาอาศัยมาหากินอยู่ในประเทศไทยแต่กลับลืมกำพืชตัวเองครับท่านผู้ชมนะ